เสียงหน่อย มีลายปูนหัวสะ
สวัสดีนะที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ หาตีปลาช่อนครับผม หมายก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยวลองดูครับผมว่าจะได้ตัวไหม โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมครับ
มีปลาแตก เหยื่อเป็นคนโหด ลำ เหยื่อมัน
คึกอะ
โอ้เป็นป่าวะ นี่เยอะวะ นี่ ตาใหญ่ๆคนหุ่น
เช็คสายดูไหม ตกปลาครับผม นี่ โคตรเหนื่อยเลย เดินขึ้นเขาครับเลาะเขา ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ไม่ใช่ปลาผมนะครับ ปลาพี่เขา แค่ถือไม้ ผมไม่ได้แล้วครับ ผม เล็กใหญ่นับหนึ่ง
เขาว่าสวมมันนี่หามาคุยมาโคบโดนอ่ะ
นี่ ที่ตรงเอียเนาะ
นั่นนะ
ตึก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 อ่ะ โอ้ครับตัวที่สอง
หืม ฮะหืมฮะ
สองตัวแล้ว กันไหนก็ตีด้วยกันเนี่ย ก็ดีพี่
คิงฟ็อก
ไม่รู้ไม่ใช่คิงฟอก ก็ดีอย่างกับโห
ไม่ใหญ่ที่ตัวกลาง
ตัวประมาณถึงเท้าพี่
โอ้ย
ยังอ่ะ โดนเหรอ
ฟองอย่างนี้น่าจะตรอ
สะดุ้งโงด บอกเลยว่าทึก
ปัก มาแขกละ
ไปไหน
เหนียว
จะรีบไปไหน
มาจ้อย
เอ้า
ก็ฟ้องอย่างการหมายพวกนี้จ้ะ
<laughs>
ใส่สักม้วนอะ
เล็ดเล็ด
โดนแล้วครับผม โดนอีกตัวแล้วครับผม โดนแล้วครับไม่พลาดครับผม โดนครับผม ตัวเล็กครับ นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม นี่ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอ้โห สุดยอดครับผม โอเคครับผม ครับผมวันนี้ก็พอได้ครับ ได้4ตัวแล้วเดี๋ยวก็ลองหาดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวดูครับอีกสองคนครับยังไม่เห็นเลยครับ
เที่ยว
น้ามาทำอะไรครับผม นะครับ มาดูน้ำเฉยๆครับ โดนครับ บูอีกแล้ว
นะใช้เหยื่ออะไรครับ
เช็คกัน
ครับนะโชว์หน่อยครับ โอ้โห ทำไมของผมมันไม่ฮักเรื่องเลยครับ
ชูหน่อยครับชูหน่อยครับ ไม่เห็นปลา
เอา
เดี๋ยวนะ ลืมไปว่าใส่แว่นเลยมองไม่ชัด
ทำไมของผมมันไม่ฮักเรื่องเลยครับ
ใครมาเล่นกล้องผม อ่ะโอเค โอเค กระบี่มันร้ายว่ะ ฝั่งนู้นนะครับตกปลาเป็นไหม นะชูปลาย
แต่ลึกนะพี่เวิ้งตรงข้ามมันลึกนะ
ผมไม่ได้เดิน
โอ้หายไปสัก
น่าจะมี
10 เมตรป่าอยู่นะ
โอ้
เพราะ
ขึ้นข้างบนแล้วก็อ้อมลง
ไม่รอสายเหงื่อ
จำเตอะ
อย่าง
ฮะ
ปลากิน
ปลากิน
วัดบ้านดังเปี้ยเมื่อกี้เนี่ย
นะครับ
ครับ
ดูนะครับทำไมน้าเก่งจัง เดี๋ยวดิใจเย็นเลย
อ๋อ รอไหมพี่
สีปลายตัวเดียวก็หล่อแล้ววันนี้ บ้าแล้วครับน้าตก
ไม่เหนื่อยกันมากเลยตกเยอะๆเรื่อยๆครับ
โอ้ พอแล้ว โอ้โหทำไมหลายมุมจังเลยพี่ ห้าพี่ ถ้าน้ำบอกคุณนี่โอ้ยม่วนนี่เนาะ <laughs>
แล้วก็เฮ้ย
ไอตัวห้าชอบก็หลุดเลยเหรอ
ครับ
โอ้ อะไรมันใหญ่ขนาดนั้น
แล้วมันเอาไปเข้าที่มันมีโค้งขั้นกิ่งหนึ่งแล้วมันมุ่งเขาหลุม
ครับ หมุนเข้าหัน หลากเลยเหรอ
ส่งน้อยเดียวครับ
อ๋อ
เช็คสายวิ่งจึ๊ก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 พอตึงวับเลย
พึดเลย สายหลุด
ไม่งั้น